เย็นๆครับ ก็ลงมารดน้ำทุเรียนนะครับผม ก็ทุเรียนของอ่าของพ่อที่ปลูกไว้เนี่ย ก็จะปลูกไว้ ทั้งหมดหกแถวนะครับผม ก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าแถวนึงกี่ต้นก็ราวๆสักยี่สิบกว่าต้นได้ครับ ครับผม ก็จะเปิดติดเครื่องนะครับ ติดเครื่องเปิดสปริงเกอร์ แต่ เราไม่ได้เร่งเครื่องเยอะนะครับ เราเร่งแค่นิดเดียวครับ ไม่ถึงครึ่งครับผม เราจะใช้วิธีลด เปิดรถสปริงเกอร์เนี่ย ครั้งละสองร่องครับผม เพื่อ ประหยัดนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วย ครับ แล้วก็ทั่วถึงด้วยครับผม ครับ เราก็จะลด ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับผม เราจะเปิดไว้แล้วเราก็จะไปเปลี่ยนวาล์ว ไปเปิดอีก อ่ะ ไปเปิดอีกสองร่องครับ เราไม่ใช่เปิดแค่ ตรง สปริงเกอร์ตรงแปลงทุเรียนอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรง ตรงแปลงกระท่อมด้วยครับผม นี่ครับ พอเราลดสองร่องเสร็จแล้วเราก็ มาปิดวาล์วครับ ปิดวาล์วที่ ตรงนี้ครับ กับตรงนี้สองร่องครับแล้วเราก็จะไปเปิด เปิดตัวตัวนี้แทนครับผม เราจะเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ อันนั้นเราเหลือไว้ร่องนึงนะครับผมเรายังไม่ได้ปิดเขาเรามาเปิด วาล์วตัวนี้ก่อน น้ำตัวนี้ครับ ครับ พอเราเปิดวาล์วนี้เสร็จแล้ว เราก็ไปปิด อีกวาล์วนึงครับเพราะว่าสองร่องเนี้ยเราได้ลดประมาณยี่สิบนาทีแล้วครับผมพอแล้วครับยี่สิบนาที ครับ เราก็จะมาเปิด ร่องนั้น กับ ร่องนี้ต่อนะครับแล้วก็เหลืออีกสองร่องค่อยเปิดทีหลังนะครับ ร่องนี้ก็เราเพิ่งเปิดไปเมื่อกี้ครับผม แล้วทีนี้เราจะมาเปิดร่องนี้ดูครับ ครับ ถามว่าถ้าเราเปิดทีเดียวทั้งหมดหกร่องเลยได้ไหม ได้ครับ สบายครับผม แต่ เราก็ต้องเร่งเครื่องให้มันเยอะกว่านี้ครับ เราเร่งเครื่องก็ถ้าเปิดทั้งหมดเลยถ้าของแปลงกระท่อมด้วย แล้วก็ของแปลงทุเรียนด้วยเนี่ย เราเร่งเครื่องนี่เกือบสุดครับเกือบสุดเลย เกือบสุดก็น้ำก็จะกระจายเต็มสวนครับแต่ทีนี้เราประเมินแล้วว่าถ้าเราเปิดแบบนั้นอะ โอเคประหยัดเวลาจริงครับแต่มันกินน้ำมันค่อนข้างเยอะครับ พอเรามาเทียบ อัตราส่วนในการที่ว่าเรา เปิดรถทีละสองร่องแล้วเราใช้วิธีการเร่งเครื่อง อันนี้เร่งเครื่องเร่งแค่นิดเดียวครับ ไม่ถึงครึ่งด้วยครับผม เร่งนิดเดียวเองครับ แล้วมันประหยัดน้ำมันกว่าตอนที่เปิดทั้งแปลงค่อนข้างเยอะครับผม มันเป็นเครื่อง ฮอนด้าสามแรงนะครับผม จี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะให้ไปดูตรง แปลงกระท่อมครับ เนี่ยครับ ตรงแปลงกระท่อมมันก็จะเป็นหัวสปริงเกอร์เล็กแบบนี้ครับผม ก็ ตรงนี้ก็ประมาณ ตรงนี้ก็สิบกว่าหัวแล้วครับผม ยาวไปถึงตรงหัวปลวกตรงนู้นด้วยครับ ก็ลดได้หมด ตรงนี้ครับ มาครับ แล้วก็มาทางนี้ครับผม เนี่ยครับ อ่ะแล้วก็ไปตรงนู้นด้วย อันนี้ยังต่อไม่หมดนะครับ เดี๋ยวอนาคตเราจะต่อจาก ตรงเนี้ยครับ แล้วก็ต่อยาวไปตรงนี้ให้หมดเลยครับผม ครับ ต่อให้หมดเลยครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งนึงครับ เนี่ยครับ อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ใช้เป็นหัวสปริงเกอร์เล็กหมดเลย มันจะ ให้น้ำค่อนข้างจะกระจายนะครับ แล้วก็ให้เรื่อยๆ มันจะซึมลงไปในดินค่อนข้างดีครับผม เนี่ยครับ ครับผม ตอนนี้ก็ยังต่อไม่หมดนะครับ สปริงเกอร์ครับผม ฝั่งนี้เราใช้ท่อ อ่า ใช้ท่อ พี อี สี่หุ่นนะครับผมเดินเอา ครับ ฝั่งนี้ครับ อันเนี้ยฝั่งนี้ทั้งหมดเลยครับผม ยาวออกไปนู่นครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ ยาวมาทางนี้ครับ ให้น้ำดีครับหัวสปริงเกอร์เนี่ยครับผมใช้ได้เลยครับผม ให้น้ำเรื่อยๆครับ มันจะซึมลงไปในดินค่อนข้างดีครับ ก็ยังต่อไม่หมดอีกเหมือนเดิมครับ เนี่ยตรงนี้เราก็ยังไม่ได้ต่อครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ต่อให้ทีครับ เดี๋ยวผมจะต่อให้ทีหลังครับผม เนี่ยครับ ให้ไปเรื่อยๆครับผม ครับ ทางนี้ครับ แล้วก็ยังเหลือในกอขานี่ก็ยังไม่ได้ต่อให้ทีครับ ครับ อ่า เนี่ยครับ แล้วมาดูยายครับผม ยายเอากล้วยให้หมากินนะครับ หมาที่นี่กินกล้วยด้วยครับผม เดี๋ยว เดินไปดู ครับ แล้วพอดีตรงนี้หัวสปริงเกอร์มันหมดนะครับผม ผมก็เลยใช้วิธีเจาะครับ เจาะ เนี่ยครับ เจาะรูน้ำเลยครับ เจาะรูเพื่อให้มันลดต้น ลูกตะขบครับผม เนี่ยครับ สองที่ครับผม ข้างบนนู้นก็บนหัวปลวกก็มีแล้วครับ ตรงนี้ก็มีครับผม ตรงนี้ก็มีครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ พอดีหัวสปริงเกอร์หมดนะครับผม ก็ผมไม่แน่ใจว่าเขาเอามาหรือยังแต่ถ้าเอามาแล้วเดี๋ยวก็ค่อยไปซื้อครับเราก็เจาะเจาะแทนครับ เจาะเป็นรูเล็กๆครับผม ให้น้ำมันพุ่งขึ้นไปเนี่ยครับ ไปเลี้ยงต้นตะขบครับผม ตรงนี้ด้วยครับ ตรงนี้ก็มีครับผม อ่า ครับ ตรงนี้ก็มีครับ นี่ เนี่ยครับ ให้เรื่อยๆครับผม ให้หมดครับฝั่งนี้ก็มีครับ มีหมดครับ แต่พอดี ตอนนี้หัวสปริงเกอร์เล็กเนี่ยครับ มันหมดครับผม ผมก็เลย ยังไม่ได้ต่อ เข้าแปลงกระท่อมอีกอีกโซนหนึ่งครับก็คือโซนตรงนี้ครับผมเนี่ยครับโซนตรงนี้ ไปทางนี้ครับเขาไม่ได้น้ำอะครับไม่ได้น้ำมันก็เลยไม่โตเลยครับผม ครับ คือสายอะสาย พี อี อะครับยังมีอยู่ครับผมแต่ทีนี้หัวสปริงเกอร์ไม่มีเดี๋ยวเราต้องใช้วิธีแก้ไขแล้วละครับเพราะว่า ฝั่งนี้เขาก็เริ่ม อ่าเริ่มเหี่ยวแล้วครับเนี่ยครับใกล้จะตายแล้วครับผม ครับผม โอเคครับอันนี้ก็เป็นโรงปั๊มน้ำเราครับผม โรงปั๊มน้ำครับอ่าที่วันก่อนผมทำคลิปออกมานั่นแหละครับผม แล้วก็มีเครื่องตั้งอยู่ที่ผมบอกนะครับ เครื่องอ่าสามแรงครับผม เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบครับ ครับอันนี้ก็เป็นท่อครับ ท่อเมนไปครับ เสียดายครับแปลงทุเรียนผม ไม่ได้วางท่อเองถ้าผมวางท่อเองนะ ท่อเมนอะวางทางนู้นเส้นหนึ่งก็ต้องวางตรงกลางอีกเส้นหนึ่งแล้วก็ประสานหัวให้หมดน่าจะดีกว่านี้เยอะครับ นี่ก็บ่อน้ำครับผมตอนนี้น้ำก็ลดลง ลงไปก็ประมาณหนึ่งแล้วครับผมแต่ก็ยังเหลืออีกเยอะครับ โอ้ยนี่ยังเหลืออีกเยอะมากครับนี่ก็ความลึกนี่เป็นประมาณเป็นสิบเมตรนะครับ สิบกว่าเมตรนะครับตรงนั้นนะผมว่าประมาณสักสิบห้าเมตรได้ที่ยังเหลืออยู่ครับผมน้ำเหลือเยอะครับพอครับผม เนี่ยครับเราก็ลดแปลงทุเรียนไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราก็ไปเปลี่ยน อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนร่องก็มาอีกสองร่องครับผม ครับผม ก็มาแนะนำครับ มาแนะนำหัวสปริงเกอร์นิดหน่อยครับผม ก็เดี๋ยวยังไงก็ ถ้ามีอะไรผมก็จะ นำมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกทีนะครับผม นี่ก็เป็นภายในบริเวณบ้านครับ นี่ก็เป็นสวนสวนยางครับสวนทุเรียนครับ ฝั่งนี้ก็สวนกระท่อมครับผมข้างหลังก็เป็นสวนปาล์มครับ นี่ก็สวนยางครับสวนมะพร้าวครับผม ครับ แล้วก็บ้านอยู่ข้างหลังครับผมแล้วก็มีต้นยางใหญ่นะครับสามต้นครับ ครับผมโอเคครับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับ